สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับความคุ้มค่าของการเล่นกิจกรรมทำยังไงบ้างอย่าติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมผ่านในส่วนของ Playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องครับอีกช่องทางนึงคือการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปองต่างก็สามารถกดในช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็นะครับอย่างที่ที่รู้ๆกันเนาะว่าวันนี้มีกิจกรรมมาค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับอ่ามันผมมีเทคนิคดีๆแล้วกันนะครับที่จะแนะนำนะครับในช่วงกิจกรรมสามวันนี้นะ ก็ทำยังไงนะให้คุ้มค่าที่สุดผมก็จะแบ่งเป็นสามระดับแล้วกัน ระดับที่หนึ่งนะฮะคนที่มีเพชรเยอะ อันดับที่สองคนที่มีเพชรกลางๆส่วนอันดับที่สามเนี่ยคือคนที่มีเพชรน้อยๆหรือไม่ถึง หมื่น นะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับ ประเด็นของมันก็คือนี่ครับมันมี กิจกรรมในส่วนของนี่ครับ การใช้เพชรนะครับแล้วคุณจะได้รับดิสกิลนะครับก็คือใช้ หมื่น เพชรใช่ไหมครับจะได้ดิสกิลหนึ่งร้อยเก้าสิบอันซึ่งสามารถรับได้สามวันติดต่อกันถ้าเกิดว่าเรามีเพชรพอมากพอยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนไหนมีเพชร สามหมื่น นะฮะก็สามารถเล่นได้วันละ หมื่น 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 ก็จะได้ดิสกิลนะครับสูงสุดถึงห้าร้อยเจ็ดสิบอันเลยนะครับผมและคราวนี้เนี่ยไอ้ดิสกิลตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะมาย่อยนะครับแล้วก็เอามาแลกของในกิจกรรมเอาอุปกรณ์คืนนะครับตรงนี้ได้อีกซึ่งกิจกรรมนี้ครับปีนึงเนี่ยมันจะมาประมาณสามครั้งนะครับก็ สี่ห้า เดือนมาทีอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมีของที่หลายคนต้องการมากมายนะครับผมคราวนี้เนี่ยนะครับ โอเคเรามาใช้เพชรกันยังไงดีสามวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงคนที่มีเพชรเยอะๆกันก่อนแล้วกันนะครับคนที่มีเพชรเยอะๆเนี่ยนะครับวิธีการผ่านเพชรนะครับแล้วนะครับได้ไอเทมที่คุ้มค่านะครับอ่าแน่นอนครับเรามี limit ในการใช้ หมื่น เพชรถูกไหมครับโอเคเรามาดู หมื่น เพชรวันแรกทำอะไรกันดีนะครับ อ่าผมจะแยกเป็นสามวันเลยก็ได้ อ่าเป้าหมายคือ หมื่น เพชรเนาะอ่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ใช้เพชร หมื่น แล้วคุ้มค่าครับโอเคนะครับเริ่มกันที่ อ่า กิจกรรมแรกก็คือให้เรากดอ่าพาร์ทนะครับป้ายการต่อสู้นะถ้าเกิดว่าเรากดวันแรกเนี่ยนะครับเลเวลห้าสิบเนี่ย เราจะเสียเพชรอยู่ที่ราวๆประมาณหมื่นหนึ่งนะครับก็จะได้ของแต่เลเวลหนึ่งยันเลเวลห้าสิบซึ่งมีหนังสือกลาดอนด้วยถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่ามากๆนะฮะผมก็เลยให้เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับในการจัดเรียงความคุ้มค่าในการเล่นกิจกรรม หมื่น เพชรนี้นะครับผมก็ผมจะให้ป้ายการต่อสู้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในความคุ้มค่าแล้วกันซึ่งของที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างคุ้มจริงๆนะครับผมโอเค หมื่น เพชรวันแรกจบไปพอ หมื่น เพชรวันที่สองเนี่ยถ้าคุณมีอีกคุณก็มากดพาร์ทต่อได้มันก็จะจบที่ สองหมื่น เพชรประมาณ สองหมื่น เพชรคุณก็ได้หนังสือการ์ดอนอีกหนึ่งร้อยหกสิบอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือความคุ้มค่าของในส่วนของการกดพาร์ทป้ายการต่อสู้นะ ต่อมานะครับผมในส่วนของวันที่สองเนี่ยนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนไปหรือวันที่สามก็ตามนะครับ เราอาจจะเปลี่ยน หมื่น เพชรเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่กด อ่าพาร์ทไปกันต่อสู้เนี่ย อ่าความคุ้มค่านะครับลำดับสองเนี่ยผมคิดว่าเอาไปสุ่มกาชาแล้วกัน ก็สุ่มเทพสุ่มอะไรสักหมื่นเพชรแล้วกัน สี่ห้ารอบก็ได้เศษโปเกมอนมา แล้วก็เอามาแลกกันกับตัว เศษชิปทั่วไปก็จะได้เทพมาใช้งาน อันนี้ก็ประมาณหมื่นเพชร หรือนะครับ หมื่น เพชรเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อดี ถ้าความคุ้มค่าอันดับสามเนี่ยนะครับ ผมมองว่านะครับเอาไปแลกพวกไอเทมในกิจกรรมเอาอุปกรณ์คืนแล้วกัน อย่างเงี้ย อย่างไอ้พวกเนี่ยเศษสติกเกอร์อย่างเงี้ย ตัวโปเกมอนเองหรือตัว master เองเนี่ย ซึ่งมันเป็นตัวที่หายากมากๆนะครับ ก็ถ้าใช้ หมื่น เนี่ย เราก็ลองคำนวณคูณดูอย่าง ยกตัวอย่างเช่นในตัวกัตลอสนะ ก็ถ้าเกิดเราจะเอาอ่าหนึ่งหมื่นเพชรเนี่ย เราก็ เอา ห้าสิบ คูณเห็นปะ เนี่ยมันแลกได้แหละสี่ร้อยเพชรเท่ากับสี่ชิ้นถูกไหมครับอ่ะหนึ่งหมื่นเพชรก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยชิ้นนั่นแหละนะครับผมก็สามารถที่จะผ่านเพชรอีก หมื่น นะครับ ก็จะได้รับสติกเกอร์นะครับ ในส่วนของอ่าชาร์ตโปเกมอนก่อนนะครับ เศษโปเกมอนก่อนแล้วก็พวกสติกเกอร์ master ก็เอามาใช้งานได้เช่นกัน นี่คือความคุ้มค่าที่ผมมองว่าเป็นอันดับที่สามเนาะ ต่อมาเนี่ยความคุ้มค่าที่เรียงลงมาอันดับสี่เนี่ยผมให้เป็นพวก อ่าหินตัวนี้แล้วกันนะครับเนี่ย หินตัวนี้เนี่ยครับมันต้องใช้ประมาณ หกพัน ใช่ไหมครับอ่าคราวนี้ หกพัน เนี่ยมันยังไม่จบ หมื่น ใช่ไหมครับก็เราต้องไปหาอีก สี่พัน อีก สี่พัน เนี่ยผมแนะนำให้แลกอุปกรณ์ของกิราติน่านะครับ ก็แลกบวกสาม สองชิ้น สี่พัน กับหนึ่งร้อย ก็จะได้เป็นอาวุธบวกสี่ อันนี้ก็รวมกันก็เป็น หมื่น นะก็จะเป็นอีก หมื่น เพชรที่ใช้งานและคุ้มค่าเหมือนกัน โอเคไหมครับถัดไปนะฮะความคุ้มค่านะครับอันดับที่ห้าเนี่ยผมมองว่านะครับ แลกโปเกมอนเทพแบบนี้ที่มันเสีย ห้าพัน เพชรอ่ะ เนี่ยที่มันเสีย ห้าพัน เพชรแบบเนี้ย ก็แลกได้เช่นกันถูกไหมครับถ้าเกิดคุณจะแลก วันแรกนะครับสองตัววันที่สอง หนึ่งตัวก็ก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นความคุ้มค่านะครับอันดับที่ห้าที่ผมมองนะส่วนอันดับที่หกเนี่ยนะครับที่ผมมองว่าความคุ้มค่าที่ เล่นได้เนาะก็คือกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมโปเกมอนสุดเทพของเนคอสมานะครับก็สามารถสุ่มเพชรได้นะครับอย่างเงี้ยสุ่มร้อยครั้งเนี่ยมันจะได้ สี่พันห้าร้อย นะครับเราก็สุ่มไปเลยจนกว่าจะครบหนึ่ง หมื่น เพราะมีบางคนเนี่ยใช้เพชรกับตรงนี้เยอะเหมือนกันถามว่าทำไมต้องใช้เพชรกับตรงนี้ก็คือมันจะมีได้อาวุธนะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่เอาไปใช้เปลี่ยนเมกาเนคอสมาแบบนี้นะครับ ซึ่งพอเราใช้เสร็จมันก็จะมีการจัดอันดับแล้วก็ได้ของรางวัลไปแต่คนนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันกับกิจกรรมนี้นะฮะนี่การดับใช้เพชรข้ามเซิร์ฟนะครับถ้าเกิดเราใช้เพชรข้ามเซิร์ฟเยอะมันก็ได้ในส่วนของอ่าชิ้นส่วนของโปเกมอนเนคอสมาด้วยนะครับผมแต่ว่าผมก็มองว่าอันเนี้ยผมไว้เป็นสุดท้ายเลยแล้วกันเพราะว่าต้องเป็นคนที่เขาเล่นเนคอสมาจริงๆมันเป็นเฉพาะเจาะจงเนาะซึ่งอ่าถ้าเกิดคนที่ไม่เล่นอ่ะไปแลกมามันก็ไม่คุ้มถูกไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็คือประมาณหก หกส่วนนะครับที่ผมมองว่ามันคุ้มค่านะ ในการที่เราอ่า จะเอาไปใช้นะครับ เพื่อที่จะมารับไอเทมดิสกิลอะไรประมาณเนี้ย คือแน่นอนครับกิจกรรมนี้มันเชิญชวนให้เราใช้เพชรอยู่แล้ว แต่ว่าใช้ยังไงล่ะให้มันคุ้มค่าเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีถุงรางวัลถุงร้านค้าเนี่ยเราก็ซื้อได้ แต่รอบนี้มันไม่มีใช่ไหมครับ มันเป็นกิจกรรมพวกนี้แทน เราก็มาปรับเปลี่ยนปรับใช้กันได้ตรงนี้ ต่อมานะครับผมจะพูดถึงคนที่แทบจะไม่มีเพชรเลย หรือมีเพชรน้อยมากๆนะครับ ผมแนะนำแล้วกันไม่ต้องไปสนใจนะครับดิสกิลนะครับไม่ต้องสนใจดิสกิลนะ เราไปมองตรงนี้ดีกว่านะครับปิตรงนี้นะครับไอเทมข้างล่างเลยนะครับ นี่ผมมองว่าบัตรจับเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คนที่มีเพชรน้อยๆเนี่ย อย่างตัวนี้มันใช้เพชรน้อยเพราะอะไรบ้างมันใช้แค่สามร้อยเพชร ถูกไหมครับ คุณก็จะได้อ่า ไอ้แต้มตรงนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกัน อยู่ที่ว่าในกระเป๋าของคุณน่ะมีของมากมีของน้อยถูกไหมครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอาไปใช้แลกด้วย แต่ว่าผมมองเรื่องเรื่องเพชรแล้วกันนะครับ ผมก็ตรงนี้ได้บัตรจับสูงสุดถึงสามร้อยใบเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เอาไว้ผ่านเพชรแล้วได้ของรางวัลค่อนข้างดีเหมือนกันตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับเซิร์ฟเจ็ดร้อยเนี่ยผมมองว่าผมมีเพชรอยู่ประมาณ เก้าพันสามร้อย ก็เกือบหมื่นเนาะถามว่า เก้าพันสามร้อย เนี่ยผมอาจจะยังไม่เล่นวันนี้ ผมอาจจะไปเล่นวันสุดท้ายก็ได้ ผมอาจจะรอเพชรให้ครบ หมื่น ก่อน ซึ่งนะครับแน่นอนครับใน หมื่น นี้ผมจะใช้แน่นอน นะครับผมจะเอาเพชร หมื่น ไปใช้แน่นอนเพื่อรับดิสกิลนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ อัน ผมอาจจะไปทำวันที่สามนะครับในส่วนของ ไอ ดี นี้เนี่ยนะครับผมจะทำอะไรดีนะครับ แน่นอนครับผมจะเอามันมาซื้อนะครับ ชิ้นส่วนของกัสลอดซึ่งผมจะใช้อยู่แล้วถูกไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยผมจะซื้อแค่หมื่นเพชรเท่านั้นนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยผมจะยังไม่ซื้อเพราะว่าอะไรมาเพราะว่าผมซื้อสติกเกอร์มาเนี่ยผมไม่มีตัวโปเกมอนผมไม่รู้จะซื้อมาทำไมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราเอาตัวก่อน ผมว่าเอาตัวคุ้มกว่าอันนี้เป็นของผมเพราะผมผมเล่นทีมความมืดไงผมมีตัวความมืดอยู่ใช่ไหมผมจะทำ full ความมืดใช่ไหมผมขาดกัสลอดใช่ไหมผมก็จะซื้อตัวเศษกัสลอดแทน หมื่น ผมก็จะได้อ่าใช้เพชร หมื่น แล้วก็จะได้รับในส่วนของดิสกิลอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับตรงนี้ซึ่งนะครับบางคนก็บอกอ้าวทำไมถึงไม่เอาไปสุ่มกาชาล่ะ คือผมมีบัตรฟักไข่อยู่แล้วไงผมมีบัตรฟักไข่อยู่แล้วเก้าสิบเก้าใบ ซึ่งผมไม่ต้องใช้เพชรผมก็เลยตัดพวกการสุ่มกาชาอะไรเงี้ยไปนะครับผมตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเคก็สำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยววันไหนที่เรามากดรับในส่วนของอ่าการใช้เพชร หมื่น เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแต่สิ่งที่ผมบอกบอกไปเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมแนะนำแล้วกันว่ากิจกรรมไหนนะครับใช้เพชรแล้วมันคุ้มค่าดีนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูกับ ไอ ดี ของน้องๆแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็อีกเซิร์ฟนึงเนี่ยเจ็ดสามหนึ่งเนี่ยนะครับผมมีเพชรอยู่ราวๆ หมื่นสามพัน นะครับผม คราวนี้เนี่ยนะฮะถามว่าผมจะเอาไปทำอะไรซึ่งผมบอกในคลิปไปแล้วว่าผมจะไปสุ่มโฮโอใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เพชรซึ่งนะฮะถามว่าอีกนานไหมโฮโอจะมาโฮโอก็จะมาอีกประมาณอีกสามสิบกว่าวันซึ่งผมก็สามารถเก็บเพชรได้ประมาณ เก้าพัน ตอนนั้นผมก็จะมีเพชรอยู่ สองหมื่น กว่า กิจกรรมนี้ครับเซิร์ฟเจ็ดสามหนึ่งผมก็เลยจะเอาเพชร หนึ่งหมื่น มาใช้งานเหมือนกันอ่าแต่ว่า หนึ่งหมื่น เพชรของเซิร์ฟเจ็ดสามหนึ่งเนี่ยผม อ่าเล็งไว้อยู่ สอง อย่างก็คือกด part หนึ่งหมื่น เพชร หนึ่ง ครั้งถูกไหมครับ แล้วก็อาจจะเอาไว้แลกหินเปลี่ยนร่างกิราติน่านะครับ ซึ่งจะทำกิราติน่า original form ได้นะครับผมตรงนี้ แล้วก็แลกพวกอาวุธต่างๆ มันก็จะหมื่นหนึ่งพอดี มันก็จะเหมือนกับที่ผมอธิบายไปว่าเฮ้ยกด part นะดีนะครับ แลกอุปกรณ์ดีนะครับ หรือแลกเศษชิ้นส่วนดีอะไรประมาณนี้นะครับผมที่เหลือก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ